ดีน่า
ฮะ แป๊บนึงนะ มีอะไรหรือเปล่า
พวกเราจะไปจับกุ้งไปด้วยกันไหม
ไปสิไปสิแต่เราไม่เคยจับกุ้งนะ
ไม่เป็นไรอย่าพวกเราสอนเอง
โอเค
วิธีการดักกุ้งฝอยนะดีน่า เราอะก็เอาขวดน้ำอะมาตัดเป็นสองส่วน กับส่วนหัวใส่เข้าไป เจาะรูรอบขวด นำขวดไปวางตามบึงน้ำ เช้าอีกวันเราถึงมาเก็บ
ดีน่าเธอทำอะไรอ่ะ
เรากำลังตำเครื่องพริกแกงเพื่อทำงบกุ้งอ่ะ
ฮะ งบกุ้ง
วิธีทำงบกุ้งไม่ยากเลย นำเครื่องพริกแกงมาตำ ใส่น้ำตาลปี๊บลงไป ใส่มะพร้าวขูดลงไปตำ นำกุ้งฝอยลงไปคลุกเคล้าให้เข้ากัน
งกกุ้งหมกกุ้ง งบกุ้งหมกกุ้ง หมกกุ้งงบกุ้ง หมกกุ้งงบกุ้ง กุ้งหมกกุ้งงบกุ้งงบกุ้งหมกกุ้งหมกกุ้งร้องไม่เป็น
ใส่ไข่ไก่ลงไป ผสมให้เป็นเนื้อเดียวกัน ก่อไฟปิ้งด้วยเตาถ่านเพื่อให้เกิดความหอม
อ่ะ พัดพัดไฟด้วยนะ
ค่อยๆหยิบนะ
เฮ้ยมาแล้ว วางเลยวางเลย
วางเลย
วางเลย
ไปนั่งเลยเพื่อนนั่ง
นั่งนั่ง
ขึ้นไปนั่งเลย
นั่งเลย
หยิบเลยหยิบเลยกินเลยได้หมดเลย
นี่เหรองบกุ้งบ้านเธออ่ะ
ใช่
มันเหมือนห่อหมกกุ้งบ้านเราเลยอ่ะ
จริงเหรอ
ใช่
เอาตามสบายเลยนะนี่
รีบกินเดี๋ยวหมดเร็ว
อร่อยปะ
อร่อย
ยิ่งหมดเร็วอยู่ เดี๋ยวหาย
เหลือด้วยอยากกินเยอะ ตรงนี้นี่ทีละนิดแล้วจะจะหมดแล้วเนี่ย
แต่ว่าสูงแน่นอน
วันนี้สนุกเนาะที่ไปไปอะไรเขาเรียกไปอะไรอะไปจับกุ้งอะ ใครสอนอ่ะ
เราเองพวกเราเอง
ว่าใครสอนมา
พ่อ
ว่างๆเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปจับใหม่